ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่2ของกรณี a เท่ากับ1นะคะเรามาดูโจทย์กัน โจทย์นี่ a เท่ากับ1 a ข้างหน้า a กำลัง2ใช่ไหมลูก1ตรงนี้ เรามาดูเหมือนเดิมเลย ตัวหน้าตัวหลังก็คือผลคูณของตัวประกอบใช่ไหมลูก ตัวหลังก็ตัวกลางก็คือผลบวกของตัวประกอบ นักเรียนมาดูซิว่า จำนวนไหนที่มันคูณกันแล้วได้25และเอามาบวกกันแล้วได้10อะไรคูณกันได้25คะลูก มีจำนวนเดียวเลยก็คือ5คูณกับ5ใช่ไหมลูก5คูณกับ5ต้องเป็น5คูณกับ5หรืออีกกรณีหนึ่ง ก็คือลบ5คูณกับลบ5ใช่ไหมคะ มี2กรณี ลบ5คูณลบ5ก็ได้25เหมือนกันเพราะว่าลบคูณลบกลายเป็นบวก แต่เราจะใช้อันไหนล่ะ เราก็มาดูว่าตัวกลางเนี่ย มันจะต้องตัวประกอบ2ตัวเนี้ยมันบวกกันแล้วต้องได้บวก10ใช่ไหมลูก ลบ5บวกลบ5เท่าไหร่คะได้ลบ10แปลว่าอันเนี้ยตัดออกไม่ใช่5บวก5ได้10แปลว่าเราใช้ตัวนี้ก็เป็น x บวก5 x บวก5ง่ายไหมคะ เราแค่ดูตัวหลังตัวหลังคือผลคูณของตัวประกอบที่เราจะแยกส่วนตัวกลางก็คือผลบวกของตัวประกอบนั้น ต่อมาเรามาตรวจคำตอบ ทุกครั้งที่เราทำเราต้องตรวจคำตอบว่ามันถูกหรือเปล่า ตรวจ ลายมือครูอาจจะไม่ค่อยสวยนะ ตรวจคำตอบตรวจคำตอบแล้วก็เอาตัวนี้มาเลย x บวก5 x บวก5เราก็จัดการเอา2วงเล็บโดย มันจะมีวิธีการจำก็คือเราใช้คำว่า หน้าคูณหน้า ใกล้ คูณใกล้ ไกล คูณ ไกลแล้วก็อีกอันนึงก็คือ หลัง คูณหลังมาดูอันแรก หน้าคูณหน้าใช่ไหมลูกหน้าคูณหน้าก็คือตัวหน้าของแต่ละวงเล็บคูณกัน x คูณ x ได้ x กำลัง2ต่อมา คืออะไรลูกต่อมาก็คือใกล้คูณใกล้ก็คือเอาตัวที่มันอยู่ใกล้กันก็คือ 5คูณ x ใช่ไหมคะบวก5คูณ x ก็ได้เป็นบวก 5x ต่อมาไกลคูณไกล ก็คือ x คูณกับบวก5ก็กลายเป็นบวก 5x และตัวสุดท้ายก็คือ หลังคูณหลังใช่ไหม หลังของแต่ละพจน์ก็คือ5คูณกับ5 5คูณ5เป็น25อันนี้2ตัวนี้สามารถดำเนินการกันได้นะลูก มันก็เป็น x กำลัง2 5x บวก 5x เท่ากับ อะไร มี x 5ตัวบวก x อีก5ตัวก็คือ 10x บวกกับตัวท้ายก็คือ 25 เป็นไงคะ โจทย์กับตัวนี้ที่เราโจทย์คำตอบมาเหมือนกันไหม เหมือนกัน แปลว่าการแยกตัวประกอบครั้งนี้ เราแยกถูกต้องคำตอบอยู่ที่ครูแฮชแท็กไว้นะคะ